สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับเช้าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ส่องเขาสักหน่อยนะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณมาถามถึงนะคะ คนที่คุณจบกันไปแล้ว คนที่เขาไปเลือกคนอื่น คนที่เขาไม่ได้เลือกคุณนะคะ มาส่องกันดูซิว่า ก็เพราะว่าเขาไม่เลือกอะเนาะเราเลยต้องมาส่องนะคะ มาส่องมาดูว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เมื่อเทียบกับเราแล้วเนี่ย ตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะส่องให้รู้ไปอย่างนั้นแหละนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานของคุณกันก่อนนะคะอุ้ยเห็นเท้าแม่หมอก็ได้ด้วย เริ่มที่พลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วตัวเขาเนี่ยเป็นยังไง ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เช้าวันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้ค่ะ พลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้าง โอ้ย <laughs> เห็นไหมบอกแล้วพื้นที่มันจำกัดนะ เดี๋ยวจะซื้อโต๊ะทำงานละ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ อันนี้ใช้โต๊ะกาแฟนะ อ่านไพ่ พลังงานของคุณเป็น King of Pentacles เป็นคนที่มีบทบาทหน้าที่นะคะธาตุดิน เป็นคนที่ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวนะ เป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแหละนะ คุณเป็นคนที่ชอบเปิดโลกนะคะ หรือว่าในช่วงนี้เนี่ยตัวคุณนะคะ มีการ completion circle อะไรบางอย่าง circle ใด circle หนึ่งในชีวิต แล้วก็เหมือนเตรียมตัวที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ new chapter นะ <coughs> เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นพลังงานของ การพร้อมอะ foundation ดี หมายถึงว่า ชีวิตของคุณหรือว่า ฐานะการเงินของคุณเนี่ยมันอยู่ในระดับที่แบบ ไปเปิดโลกได้อะย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานได้ หรือว่าไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้นะคะ ไม่ได้พึ่งพาใคร แล้วก็มองโลกในแง่ดี มองโลกกว้าง Open Mind นะคะ มีการทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลมีเดียหรือว่ามีการทำอะไรที่แบบ มันไม่ได้เป็นการเก็บตัว แม้จะเป็นไพ่ King of Pentacles ก็ตามนะ แต่คุณเหมือนกับพร้อมที่จะ provide นะคะ giving เอาไป sharing อะไรประมาณนี้ก็คือการให้นะคะ การส่งต่อ การเริ่มต้น การวางแผนที่ดีนะคะ โอ้โห ไพ่ King สองข้างขนาบ The World เลยก็คือตัวคุณเนี่ยไม่ได้พึ่ง คุณเป็นเหมือนคนที่ขับเคลื่อนนะคะ เป็นคนที่ช่วยบุกเบิกวางแผน เป็นผู้ให้ ถ้าเป็นในครอบครัวใช่ไหม คุณเหมือนกับเป็นคนที่ ต้องคอยวางแผนให้กับครอบครัว เรื่องเงินเรื่อง ฐานะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็รับผิดชอบในส่วนนั้นนะคะ ไม่มีขาดตกบกพร่อง วางแผนได้ดี คิดได้รอบคอบนะคะ เปิดใจ Open Mind การงานก็ดีนะ มองว่าการงานดี เพราะว่าตัวคุณอยู่ในตำแหน่งของ King of Pentacles เนี่ย มันไม่สะดุดนะคะ แล้วก็เกิดจากการที่คุณวางแผนได้ดีเนี่ยแหละ ไพ่ The World ก็เลยเหมือนกับว่าทำงานได้ complete ได้ถึง Circle ที่คุณต้องการ พลังงานชีวิตของคุณดีค่ะ ไหนดูพลังงานของความรักซิ พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงได้บ้าง คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงได้บ้าง พลังงานความรักเหรอ Nine of Wands เจอมาเยอะนะคะ เจ็บมาเยอะ แต่ถามว่า give up ขนาดนั้นไหมนะคะ คุณก็ไม่ได้แบบปิดใจขนาดนั้นนะ คุณก็พร้อมที่จะแบบเปิดใจให้ได้รู้จักให้ได้คุยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วดีคุณก็อยากจะต่อรองแหละกับตัวเองนะคะ แต่ขอดูก่อน ดูใจกันไปก่อน ประสบการณ์มันเยอะ เจอคนมาหลากหลายประเภทนะคะ คนแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์นะ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ในโลกแบบของความฝันอีกต่อไปอ่ะ คุณอยู่กับความเป็นจริงอ่ะ เพราะคุณมองเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ จากการที่ผ่านบทเรียนบททดสอบอะไรมาเนี่ย หรือแม้แต่เรื่องยากๆนะ คุณผ่านมันมาหมดแล้วนะคะ พายุนะพายุในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนคุณเดินผ่านพายุมรสุมในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนกับมันทำให้คุณเปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนความรู้สึก จากที่เคยอ่อนไหวหน่อมแนมนะคะ อ่อนต่อโลก ตอนนี้ตัวคุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นมา คุณไม่ได้เจน คุณไม่ได้กร้านโลก แต่คุณเป็นคนที่ชัดเจนมากขึ้นกับความต้องการของตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะต่อรองไม่เสียดายนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณก็พร้อมปล่อยมือ แต่ถ้าใช่คุยกันได้นะคะ ตกลงกันได้ตัวคุณพร้อมที่จะเดินหน้านะ แม้ว่าสิ่งนั้นเหล่านั้น คนพวกนั้น คนใหม่ๆ หรือคนที่จะเข้ามาเนี่ย มีความแตกต่างคุณมากๆ ตัวคุณเนี่ย ไม่หวาดหวั่นเลยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณพร้อมที่จะ adapt พร้อมที่จะปรับตัว แต่ขอให้คุยกันรู้เรื่องก็พอนะคะ พูดภาษาเดียวกัน คุยกันคนละภาษาก็ตามนะ เช่นว่าเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ ไม่ได้เป็นคนศาสนาเดียวกัน ไม่ได้คนสัญชาติ เชื้อชาติ หรือพูดภาษาเดียวกัน แต่ขอให้คุยกันแล้วแบบมันคลิกอะ มัน smooth เนาะ มันมีนะ คนที่เขาคุยกันรู้เรื่อง ต่อให้คุยกันต่างภาษามองหน้าก็รู้ใจ คุณอยากได้คนแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่คนที่พูดภาษาเดียวกัน แต่พูดกันไปยังไงก็คนพูดกันไปกันคนละทางอะ จริงๆนะ คนบางคนพูดภาษาแบบ บางคนบอกว่าภาษาเป็นอุปสรรค ไม่ ภาษาไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่จริงๆแล้วนิสัยใจคอของเราต่างหากที่ทำให้มันเกิดอุปสรรคนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษา คนเราบางคนอะจีบกันใหม่ๆใช่ไหม ฝรั่งมาใช่ไหม มาเจอผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยบางคนยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เขายังคุยกันรู้เรื่องเลยนะ อันนั้นเขาใช้ภาษารักคุยกัน แต่คนบางคนโอ้โหเก่งทั้งคู่นะคะ คนไทยแบบพูดเก่งมาก พูดภาษาอังกฤษได้แบบเหมือนแบบ fluent อะเป็นเจ้าของภาษาเลย แต่ยิ่งคุยกันยิ่งตีกัน เพราะยิ่งรู้มากคุยมาก ก็ยิ่งแสดงความคิดเห็นแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาได้แบบชัดเจน จนอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะยอมรับไม่ได้ อันนี้ มันเป็นผลเกี่ยวกับภาษาไม่เกี่ยวนะคะ มันอยู่ที่ การสื่อสารออกไปมากกว่า ไม่ว่าจะทั้งทางความคิดหรือว่า ทางพฤติกรรมของเรา ภาษารักของเราเนี่ยเราใช้ภาษาอะไรคุยกันนะคะ ซึ่งตัวคุณไม่หวั่นนะ เป็นคนชาติไหนก็ได้ ภาษาไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นคนที่แบบ มาแล้วมัน energy ตรงกันอะพลังงานตรงกันนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะมองหน้ากันรู้เรื่องนะเป็นคนประเภทเดียวกันประมาณนั้นนะคะไพ่ขึ้นมาเป็น Queen of Pentacles ตอกย้ำนะคะ ว่าคุณมองหา Queen of Pentacles ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณไม่ได้มองหาใครที่จะเข้ามาเพื่อที่จะดูแลคุณ แต่คุณมองหาคนที่แบบ เข้ามาแล้วคุณไม่ต้องไปดูแลอันนี้สำหรับผู้หญิงนะคะ เพราะคุณเป็น King of Pentacles ให้ตัวเองอยู่แล้ว คุณมองหาคนที่เขามีฐานะการเงินที่มันพอกัน หน้าที่การงานที่มัน มั่นคงเหมือนกัน หรือเป็นคนที่คุยกันในภาษาเดียว เป็นคนสมถะ เป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็มองหาผู้หญิงอะที่เขาแบบมีพลังงานที่แบบไม่ได้มาเพื่อจะมาเกาะคุณหรือว่าจะมาอาศัยคุณเพียงอย่างเดียว คุณมองหาคนที่เขาแบบดูแลตัวเองได้นะคะ เป็น Queen of Pentacles เป็นคนที่ระวังหน้าระวังหลังให้คุณได้เหมือนกันน่ะเป็นคนที่พอๆกันนะคะ อันนั้นแหละคือสิ่งที่คุณต้องการ แต่อาจจะหายากหน่อย แล้วก็ช้าหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไร คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ถูกต้องอ่ะคราวนี้เข้าเรื่อง เรื่องของคุณมันผ่านไปแล้วเนาะ คราวนี้เราจะมาส่องเขานะคะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย ตัวเขาคนนั้นนะคะ เป็นใคร มีพลังงานยังไงนะคะ ขอดูคนที่คุณมาถามถึงหน่อยค่ะ พลังงานของเขาเป็นยังไงได้บ้าง พลังงานของเขาเป็น Ace of Wands นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เพิ่งไปรับทราบรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างมา หรือกำลังรอคำตอบอะไรบางอย่างอยู่ หรือไปแน่ชัดแก่ใจในบางเรื่องบางอย่างนะคะ เพิ่งตื่นรู้นะคะ จากสิ่งที่เขาแบบหมกเม็ดปกปิดดินพอกหางหมู คนคนนี้กำลังพยายามสะสางเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของเขาเอง หรือกำลังสะสางเรื่องงานนะคะ ให้มันจบ ให้มันสิ้น ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีการ take action เกิดขึ้นนะคะ หรือได้เหมือนกับได้ final คำตอบแล้วว่าต้องทำอย่างนี้นะ 1 2 3 4 นะคะ กับชีวิตหรืออาจจะเป็นเรื่องงานของเขาก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นธาตุไฟนะ ตัวคุณเป็นใครได้บ้าง ก็อาจจะเป็นธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ ได้ทุกธาตุเลย ตัวเขาเช่นกันนะคะ คนคนนี้เห็นไหม ไพ่ขึ้นมาพลังงานเนี่ย คือแบบเป็น Ace of Wands นะ ถ้าดีเหมือนจะทีเหลวนะคะ Page of Swords ลงมา มันเป็นพลังงานของความยึกยือ ความ ไม่แน่อกไม่แน่ใจ เป็นความแบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถสะสางในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ไอ้สิ่งที่ตัวเองผูกเป็นปมขึ้นมาเนี่ยหาทางยังไม่เจอเลยนะคะเพราะเป็นไพ่ Page of Swords มัวแต่ไปดูไปชมนะคะ อะไรต่างๆรอบตัวอยู่แต่ว่าเหตุ สิ่งที่เกิดขึ้น อุปสรรคที่เป็นอยู่นะคะยังไม่มีการ ตั้งใจจริงที่จะ เริ่มทำมันด้วยซ้ำแม้จะรู้แล้วว่าต้องทำยังไงคนคนนี้เหมือนรู้แล้วแต่ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเพราะเป็น Page of Swords เป็นไพ่ของเด็กนะคะคิดเยอะวางแผนเยอะแต่การกระทำน้อยนิดนะคะคิดได้แล้วแหละว่าจะทำแต่ยังไม่มีการกระทำอันนี้ในพลังงานของเขานะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุลมนะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะไพ่ขึ้นมาก็พลังงาน เด็กๆขึ้นมาเลยทีเดียว อ่ะคราวนี้เรามาส่องเขาเนาะ ตอนนี้เขานะคะในความสัมพันธ์ชีวิตรักของเขาที่เขาไปเลือกเนี่ยเป็นยังไงบ้างขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ชีวิตรักของเขาที่เขาไปเลือกหน่อยค่ะ คนที่เขาไปเลือกเป็นยังไง โอ้ my god ความสัมพันธ์เหรอ ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เขากับคนที่เขาไปเลือก แค่นั้นนะคะอย่างที่บอกคนคนนี้ผูกปมอะไรไว้เยอะแล้วก็ยังไม่ได้มีการแก้ไขยังไม่ได้รับการแก้ไขด้วยซ้ำไปนะคะหรือเหตุการณ์ของเขาที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไข ตอน ไอสิ่งที่จะต้องแก้ต้องทำเนี่ย เล่นเป็นเด็กๆไม่คิดที่จะทำ หรือไม่รู้วิธีการที่จะทำแต่พอไปเล่นนะคะไอ้เรื่องที่เป็นการเป็นงานเนี่ยไม่เอาไม่เอาจริงไม่เอาจังแต่พอพูดถึงเรื่องความรักชีวิตรักที่มันเป็นจริงเป็นจังเนี่ยตัวเขานะคะกลับมองเห็นมันเป็นอะไรที่แบบเป็น passion เป็นความดึงดูดคนคนนี้อาจจะดึงความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกเช่นกลับไปคุยกับคนเก่านะคะพยายามวนไปคุยกับคนเก่าไปหาคนเก่ารื้อฟื้นความหลังอะไรอย่างเงี้ย เป็นสภาพของ Three of Swords นะ เขาไม่เลือกคุณก็จริงแต่ว่าเขาเลือกที่จะไปมีคนอื่นเพื่อที่จะไปซ้อนอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย พลังงานของ คนเล่นของอ่ะ <laughs> King of Wands นะคะไม่ได้แปลว่าเขาจะไปเล่นคุณไสยไสยศาสตร์อะไรหรอกเป็นคนที่เล่นๆในความสัมพันธ์ไม่เอาจริงไม่เอาจังไม่ผูกมัดไม่ยึดติด เอาอะไรเอาแน่เอานอนอะไรด้วยไม่ได้อย่างที่บอกเลยเป็นพลังงานของ Page of Swords นะคะถ้าจะจริงจังเนี่ย เอาไว้ก่อนยังไม่ทำ แต่ถ้าให้เล่นเนี่ย สนุกสนุกเนี่ยคบกันสนุกสนุกคุยสนุกสนุกเนี่ย ทำนะคะอาจจะมีความสัมพันธ์เลือกแล้วนะคะกับคนที่เขาไปเลือกนะแต่ก็แอบไปคุยกับคนอื่นในโซเชียลมีเดียนะคะในแอปอะไรอย่างเงี้ยเผลอๆคุยกับคนเก่าด้วยนะ ความสัมพันธ์เขาไม่ได้ราบรื่นเลยค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อสัตย์ กับคนที่เขาไปเลือกอะนะเขาซื่อสัตย์กับใครยังไม่ได้ในตอนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคนที่เขาไปเลือกในตอนนี้คะ การช่วยเหลือเกื้อกูล การเป็นทางเลือกตัวเลือกเป็น option เป็น backup นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันส่งผลให้เขารู้สึกปลอดภัยกับตัวเขาเอง คนคนนี้อย่างที่บอกเขาไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นหรอกในเรื่องของการที่เขาจะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรในชีวิตได้ เขาอาจจะมีหนี้สินพะรุงพะรังหรือว่าชีวิตที่มันแบบ มีปัญหาเยอะอะ การที่เขาเลือกความสัมพันธ์นี้เนี่ย เป็น option หนึ่งเท่านั้นที่เขาคิดว่าเขาสามารถเอาตัวรอดได้ หรือไม่ก็ช่วยให้เขายังไม่ต้องตัดสินใจอะไรในเร็ววัน เหมือนคนที่เขาไปเลือก ก็ยินดีที่จะเป็นให้เขาเป็นแบบนี้อะนะ เป็นตัวเลือกของเขาเป็นทางเลือกของเขา เขาเลือกคนคนนี้ เพื่อความสุขของตัวเอง เหมือนเลือกเพราะ ทำให้ตัวเขาดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น แต่ถามว่าเขารักไหมเนี่ย มันไม่ใช่ความรัก ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวหรือเป็นความซื่อสัตย์อย่างที่บอกคนคนนี้นำพาคนที่เขาไปเลือกอีกทีหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่า third party อีกทีหนึ่งนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน มันมีความตื่นเต้น แต่ มันกำลังจะจบนะ เขาไม่รู้ว่าชะตากรรมที่เขาจะพาความสัมพันธ์นี้ไปเนี่ยไปอยู่ในจุดไหน แต่เขารู้แค่ว่าความสัมพันธ์นี้ secure เขานะคะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง รู้สึกมีความสุขมากเลย ที่ได้เป็น ที่คนคนนี้ให้อิสระกับเขา เช่นเขาสามารถที่จะยังไปคุยกับคนอื่นได้ ไปอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียได้ ทำตัวเหมือนเป็นคนโสดได้อะไรเงี้ย ทั้งที่อยู่ที่บ้านก็มีลูกมีเมียแล้วอะไรเงี้ย แล้วคนคนนี้ แอบมีการช่วยเหลือกัน ไม่ได้แอบหรอกเขาช่วยเหลือกันนะคะ ในเรื่องของการเงิน support ในเรื่องของฐานะเรื่องบ้าน บางทีเขาอาจจะแชร์ค่าบ้านค่ารถกันนะคะ มี option ให้เลือก อาจจะไปยืม credit card ของคนนี้เอามาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่ มันเป็นความสุขส่วนตัวที่เขารู้สึกว่ามีคนนี้แล้วมันทำให้ชีวิตเขาไม่ต้องแบบเหนื่อยเกินไปในการที่จะแบกรับภาระทั้งที่จริงๆแล้วปัญหาภาระหรือหนี้สินเนี่ยมันพะรุงพะรังมากแต่เขาไม่เคยแก้ไขมันได้ด้วยตัวเองการที่เขาเลือกความสัมพันธ์เนี่ยเขามองว่าความสัมพันธ์เข้ามาเพื่อที่จะ support เขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์นะ มันเป็นการเลือกเพื่อตัวเอง การเห็นแก่ตัวไพ่ Nine of Cups ขึ้นมา ไพ่ของความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นะคะของเขา Seven of Cups การมีทางเลือกเปิดตัวเลือกเปิด option เขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้คะที่เขาไปเลือก การถูกพูดถึง การที่เขาได้ข้อมูลอะไรที่มันมากขึ้นหรือว่าการที่เขาได้อยู่ในโลกโซเชียล โลก ที่แบบคนอื่นมองเข้ามาแล้วชื่นชมว่าเขาเนี่ยเลือกเส้นทางที่ดีนะเขาเลือกคนที่ดีนะเขาเลือกถูกนะชีวิตเขาที่มีคนคนนี้เนี่ย มันทำให้ภาพลักษณ์ของเขาหรือภาพที่เขาเคยเจ็บปวดจากความสัมพันธ์เก่าหรืออะไรเก่าๆสิ่งที่เขาเคยเสียใจหรือคนที่เขาเคยเสียใจด้วยเนี่ยหรือจากคนเก่าเนี่ยมันมีปมจากคนเก่าที่เขาเคยผ่านเข้ามาที่เขาเก็บไว้ลึกๆในใจนะ มันทำให้เขาเหมือนกับว่าพอมีคนนี้มันเหมือนกับ ชีวิตเขามันดีขึ้นชีวิตเขามันดูน่าอิจฉาชีวิตเขามันเหมือนกับ ฉันพิสูจแล้วว่าฉันประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้นคนคนนี้ช่วยให้ภาพลักษณ์เขาดีขึ้นนะคะแต่ถามว่าความรู้สึกในใจของเขาเป็นยังไงคะในการที่เขามีความสัมพันธ์นี้เขารักคนคนนี้ไหมคนที่เขาไปเลือกเนี่ยเขารักคนคนนี้บ้างไหม เขารักคนคนนี้ไหมคะ ถ้าเป็นความรักก็คงเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวเนาะ ถามถึงความรักเนี่ยไม่ปรากฏนะคะเป็นความรักความรู้สึกเนี่ยไม่มีแต่ถามว่า ความสัมพันธ์นี้ช่วยทำให้เขาเป็นยังไงทำให้เขาอยู่ในจุดที่สมดุลทำให้เขาอยู่ในจุดที่แบบ ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วเขาดูดีอะได้ข่าวดี เป็นคนที่ทำให้ เหมือนกับสมมุติว่าเขาเป็นคน เป็นพ่อพวงมาลัยแม่พวงมาลัยใช่ไหม รอบไปรอบมานะคะ พ่อแม่พี่น้องก็อาจจะบอกว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีนะมีครอบครัวได้แล้วอายุขนาดนี้อะไรเงี้ย การที่เขาเลือกคนคนนี้เนี่ยมันทำให้เขาลบภาพลักษณ์ของการเป็นคนเจ้าชู้พ่อพวงมาลัยแม่พวงมาลัยไปได้ มันทำให้สถานการณ์ใน คนรอบข้างของเขาเนี่ยมองเขาดีขึ้น นะคะมีข่าวดีจากเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เหมือนสร้างภาพสร้างข่าวไป เขาไม่ได้รักคนคนนี้นะคะในความสัมพันธ์เนี่ยแต่คนคนนี้มีข้อดีที่เขาต้องการ เห็นไหม เขาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร กับคนคนนี้คนที่เขาไปเลือกอ่ะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะคะเขาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณ แล้วก็ หรือคุณไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาแล้วเขาก็ไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่นอีกทีนึงอะไรเงี้ย ที่เขาเองก็ไปสร้าง ความ toxic เนาะมาตั้งแต่ไพ่สามดาบแล้วเนี่ยคนที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาในตอนนี้เนี่ย น่าจะไม่ใช่งานง่ายๆเลยอ่ะคราวนี้เรามาส่องกันสักหน่อยนะคะว่าคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคนที่เขาไปเลือกเนี่ยคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะคะมีพลังงานเป็นยังไงนะคะทำไมเขาถึงตกไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้กับคนคนนี้นะคะ คนที่เขาไปเลือกโอ้โหเป็นคนใจดีนะคะใจเย็น รักจริงหวังแต่งรักคนคนนี้มากนะคะยอมทุกอย่าง เชื่อว่าความดีจะชนะทุกอย่าง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากอ่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะเขาโอเคที่จะอยู่ในจุดนี้ค่ะ มันเลยไม่แปลกนะที่คนคนนี้จะทำอะไรก็ได้ในแบบที่เขาอยากจะทำเพราะคนคนนี้เปิดโอกาสให้เขาได้ทำเธอทำไปเลยเธอรักแบบไหนเธอชอบแบบไหนเราอดทนได้เราอยู่ได้เรามีความสุข คือคนนี้รักจริงแหละแต่ถามว่าถูกรักกลับคืนไปไหมเนี่ย แทบจะไม่เห็นเลยนะคะแทบจะไม่เห็นเลยว่าเขาจะถูกรักกลับไป ดู แนวโน้มในความสัมพันธ์ของเขาอีกสัก2ใบดีกว่านะคะ เขายินดีที่จะให้มันเป็นแบบนี้ค่ะเราว่าเขาไม่ได้นะถ้าเขายินดีที่จะ ถูกสวมเขายินดีที่จะเป็นคนแบบนั้นหรือเป็นคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความสุขของเขานะ คนบางคนเขาก็มีความสุขที่จะอยู่แบบนั้นปล่อยเขาไปนะคะไม่ใช่ เราอ่ะเราอยู่แบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมเราอยู่แบบนั้นไม่ได้ จะมา ให้ถูกสวมเขานะคะมารักอยู่ข้างเดียวมีแต่ให้เนี่ย เราว่ามันแบบไม่แฟร์อ่ะ คนคนนี้เขารู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ ชอบที่จะให้มั้งเขาเลยอดทนได้นะคะ แต่เขาถูกเอาเปรียบ แต่ การถูกเอาเปรียบหรือไม่เอาเปรียบเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการตัดสินจากคนภายนอกมันอยู่ที่คนสองคนว่าเขาตกลงกันยังไงถ้าเขาตกลงกันแล้วแล้วมันแบบ เขาตกลงกันได้มันก็คือกฎที่ยุติธรรมมันเหมือนกับสินค้าอันนึงที่เรามองว่า เอ้ยเรารู้สึกว่ามันราคาแพงแต่อีกคนนึงเขาซื้อเพราะเขารู้สึกว่า ก็ฉันโอเคกับราคานี้ก็นั่นหมายความว่ามันยุติธรรมกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันคนคนนี้ที่เขาไปเลือกเนี่ย เขาโอเคที่จะอยู่แบบนี้ เขาโอเคที่จะอยู่ในจุดของเขาแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยเพื่อคนคนเนี้ย เขาอาจจะมีอย่างที่บอกคือเขาอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่เขาตกลงกันได้เช่นเรื่องเงินเรื่อง ทรัพย์สินนะคะเรื่องความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย มันมีข้อผูกมัดข้อสัญญาอะไรบางอย่างที่เขามีร่วมกันน่ะแล้วมันเหมือนกับว่ามันเอื้อประโยชน์กับทั้งคู่คนนึงได้อิสรภาพในความสัมพันธ์อีกคนนึงได้ความสัมพันธ์ที่อยู่กันตรงนี้จะไม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย มีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโอเคต่างคนต่างก็โอเคนะคะมันเลยเหมือนกับเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้กับคนคนนี้ทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเนาะว่าเขาจะอยู่กันไปได้ยืดแค่ไหนยาวแค่ไหนเขาจะโอเคแบบนี้ไปได้นานแค่ไหน ถ้ามันใช่มันก็คงใช่นะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่อันนี้มันก็เรื่องของเขานะคะมันก็คงเป็นกงกรรมกงเกวียนที่เขาสร้างกันมาเองเนาะก็มองดูว่าอีกคนนึงก็อยู่ที่บ้านดูแลบ้านไปค่ะทำงานงกๆหาเงินนะคะ ถึงเวลาคนคนนี้ที่ไปเตร็ดเตร่ท่องเที่ยวไปคุยกับคนโน้นคนนี้คนคนนี้ก็วนกลับมาอยู่ที่เดิมนั่นแหละ เพราะว่าเขามีสัญญาที่มันแบบ สัญญานรกร่วมกันอะเพราะฉะนั้นอะเขาก็คงไม่ไปไหนนะคะประมาณนี้นะสำหรับการส่องเขาในวันนี้นะคะเขายินดีที่จะอยู่ในจุดนั้นนะคะส่วนตัวเราเองก็มองหาคนที่มันคู่ควรกับเราดีกว่า อ่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงลืม เขาคิดและรู้สึกกับเรายังไง อ่ะ มาดูสิว่าเขาคิดและรู้สึกกับเรายังไง ในตอนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย คนที่ไปเลือกคนอื่นเนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับเรายังไงในตอนนี้คะ นิดนึง ความคิดความรู้สึก เอาตรงๆนะ คนคนนี้ไม่รักใครเลยนะ เขามองหาแต่โอกาส เขามองหาโอกาสในตัวเรามากกว่า อะไรที่มันเป็นโอกาสที่เขาจะคว้าได้อะ นั่นแหละเขาถึงคิดที่จะกลับมา เพราะเขาได้ใจจากการที่เขาได้โอกาสจากคนที่เขามีอยู่ เขาคิดว่าเขาทำกับคนนั้นได้ เพราะฉะนั้นกับคุณเนี่ย เขาก็คิดว่าเขาทำได้ก็ได้นะ ถ้าคุณโอเค มันเหมือนกับ โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แลกกันแลกกันอะไรประมาณเนี้ย ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามทีนะคะ เรื่องโอกาส เรื่องการเงิน เรื่องเวลา เนาะ เขายังไม่ได้คิด เอาพูดตรงๆ คนคนนี้ยังไม่ได้คิดที่จะรักใครหรอกเนาะ ยังไม่ได้คิดที่จะรักใครจริงจังนะคะ เขายังสนุกกับการที่เขาได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้อยู่ จากคนคนนี้ที่เขาไปเลือกเนี่ย อำนวยความสะดวกให้เขา เขาเลยคิดว่าเขายังมีโอกาสที่จะไปทำกับคนอื่นๆได้ มาทำกับคุณได้อะไรเงี้ย แล้วแต่คุณนะ อันนี้มันเป็นฟรีวิวนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ